สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2566 ค่ะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศีพฤษภค่ะ คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ แล้วก็ของเรานะคะ จะใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบสุริยปฏิทินนะคะ หรือว่าโหราศาสตร์ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไปคำนวณแล้วว่าข้อมูลของตัวเองนะคะ ตกอยู่ในลัคนานะคะ ราศีแบบไทยเนี่ย คุณก็สามารถรับชมได้ ก็จะมีคำถามยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าระหว่างราศีกับลัคนานะคะ จะให้ฟังอันไหนถึงจะแม่นกว่ากันนะคะ ต้องบอกตามตรงว่า <laughs> บางคนเนาะ ลัคนาก็แม่น บางคนราศีก็แม่นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ฟัง2อย่างควบกันไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลถ้าคุณไม่ทราบลัคนา เพราะว่าของเราอ่ะจะใช้การดูดวงนะคะ ผ่านไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะคะ ไม่ได้ใช้ข้อมูลในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาตกฟากอะไรใดๆนะคะ การใช้ไพ่ทาโร่ทำนายก็คือจะเป็นในเรื่องของพลังจิตนะคะ สื่อเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นเข้าสู่การดูดวงกันนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก 10 ใบ 2 3 นะคะ 4 5 6 โอเค มาดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะวันนี้นะคะ เราไม่ได้เจอหน้ากันนะคะ มาในรูปแบบนี้นะคะ พอดีภุ้นชิติดงานสอนนะคะ งานสอนเริ่มกลับมาแล้วนะคะ ก็เลยอะไรที่สะดวกก็ทำไปเนาะ <laughs> เน้นการมีคำทำนายให้แฟนๆได้ฟังนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่จัสมินขึ้นมาค่ะ ไพ่8ดาบนะคะ อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ Strength นะคะ The Hierophant แล้วก็ 10 ถ้วยนะคะ สุดท้าย Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ ในพลังงานไพ่นะคะ ของชาวราศีพฤษภ ค่อนข้างสาหัสพอสมควรเลยนะคะ บอบช้ำมากนะคะ บางท่านคุณอาจจะมีภาวะซึมเศร้า ภาวะความเครียดนะคะ หรือการพบเจอปัญหาชีวิตที่มันถาโถมเข้ามา เรียกได้ว่าชีวิตของคุณขยับตัวไม่ได้เลยนะคะ ไม่ค่อยมีรอยยิ้มนะคะ อาจจะแอบร้องไห้อยู่คนเดียวนะคะ พยายามที่จะให้ตัวเองเข้มแข็งโดยใช้การสวดมนต์นะคะ การทำสมาธินะคะ ใช้ศาสนามาเป็นเครื่องมือในการเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวคุณหลุดออกมาจากปมของความบอบช้ำนะคะ ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะคะ คุณน่าจะถูกหักหลัง ถูกคนใกล้ตัวที่คุณไว้วางใจนะคะทำร้ายมานะคะเนี่ยเป็นไพ่5ถ้วยนะคะรู้สึกแย่รู้สึกเสียอกเสียใจหรือบางครั้งหลายๆท่าน อาจจะไม่ได้ยอมรับ ผลของการสูญเสียผลของการ เลิกขาดจากความสัมพันธ์เก่าๆนะคะยังคร่ำครวญคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะ ในไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งจิตใจนะคะคุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น นะคะรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวอ้างว้างมากๆเลยตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่มีเสาหลักไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะเหมือนต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบากเพียงลำพังเพราะฉะนั้นไพ่10ถ้วยขึ้นมานี่คือคุณอยากมีครอบครัวคุณอยากมีลูกคุณอยากแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งนะคะที่ เขาจะเป็นคนดีสำหรับคุณนะคะแล้วเขาจะดูแลคุณได้อะไรประมาณนี้นะคะ ต้องการความจริงจังในความสัมพันธ์ เนาะทีนี้ในพลังงานสิ่งที่ภุ้นชิ่เห็นขึ้นมานะคะของชาวราศีพฤษภเนี่ยจากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะไพ่ Knight of Swords นะคุณอาจจะเอาตัวเองนะคะตื่นปลุกตัวเองขึ้นมานะคะจากเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายนะคะแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง นะคะมีความ ปราดเปรียวมีความคล่องแคล่วคล่องตัวมากขึ้นจากเดิมที่เป็นคนที่ไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากขยับตัวเลยนะคะคุณอาจจะลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาสร้างสรรค์ผลงานหรือว่าบางท่านนะคะโฟกัสกับการเรียนวิชาเฉพาะทางอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะเป็นสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสแล้วก็กระทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน นะคะดวงความรักของคนโสดชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไร พลังงานของคนโสดชาวราศีพฤษภนะคะสิ่งที่ภุ้นชิ่เห็นขึ้นมาเนาะ คุณค่อนข้างหนักมากๆนะคะเหตุการณ์ในอดีตนะคะมันเป็นความรู้สึกที่มันฝังใจกับคุณมากบางท่านคุณมาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบการถูกทอดทิ้งการหย่าร้างการถูกล้อเลียนนะคะจนมีปมด้อยอยู่ในใจหรือว่าเป็นลักษณะของการใช้ชีวิตแบบที่ถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลาเหมือนคุณเป็นคนที่เสียเปรียบอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้คุณรู้สึกแย่ไม่สามารถที่จะไว้วางใจใครได้นะคะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เพียงลำพังนะคะแล้วก็อยู่ในภาวะของการโศกเศร้าเสียใจหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่แข็งแรงมากพอที่จะออกไปใช้ชีวิตในสังคมเพราะว่าอาจจะถูกหักหลังมาเยอะมากๆนะคะบอบช้ำเลยนะคะเหมือนมีทั้งความเจ็บปวดมีทั้งความเหงาเดียวดายนะคะ ทีนี้คนโสดนะคะคุณก็อยากมีใครสักคนหนึ่งที่จะมาเยียวยาจิตใจของคุณได้ไพ่10ถ้วยคืออยากมีครอบครัวนะคะอยากมีความรักที่อบอุ่นอยากได้รับการดูแลเอาใจใส่บ้างเพราะถูกทอดทิ้งมานานนะคะ หรืออาจจะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่นึกถึงครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับต่อจากนี้ นะคะ คนโสด ช่วงเวลาที่คุณโหยหาความรัก ความรักก็จะวิ่งหนีคุณ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองเป็นแล้ว คุณเข้าใจทุกอย่างอย่างถ่องแท้แล้วนะคะไพ่ Strength เนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่ รู้สึกสงบนะคะอยู่ภายใต้เหตุการณ์ที่มันไม่นิ่งหรืออาจจะเป็นปัญหาสังคม อาจจะเป็นปัญหาการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่คุณสามารถควบคุม control ได้ค่ะโดยการตั้งสติกับมัน นะคะแล้วนิ่งมากขึ้นจิตใจไม่วุ่นวายนะคะ ความรักเนี่ยจะถูกปลดปล่อยเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมนะคะ อาจจะมีราศี กุมราศีตุลราศีเมถุนเนาะ สามราศีนะคะ สองกลุ่มเนี้ยจะเข้ามาหรืออาจจะมีราศีพฤษภนะคะเป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะ เข้ามาในรูปแบบของเพื่อนของพี่ของคนที่ให้คำแนะนำปรึกษาได้นะคะมา healing เยียวยาจิตใจอะไรประมาณนี้นะ ของชาวพฤษภเนาะแต่ทีนี้ถามว่าความรักครั้งนี้มันจะดีกับคุณไหม มันค่อนข้างดีมากนะคะมันเป็นความรักที่ เน้นในเรื่องของการวางแผนอนาคตแบบระยะยาวร่วมกัน การวางแผนครอบครัวหรือ ทุกอย่างถูกจัดสร้างเอาไว้อะค่ะโดยเบื้องบนโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณกับคนคนนี้มีคำอธิษฐานร่วมกันมา The Hierophant นะคะอาจจะเป็นการ ทำบุญนะคะมีคำอธิษฐานที่มันเป็นคำเดียวกัน หรือว่าต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยเหลือคุณในเรื่องของความรักนะให้คุณได้เจอคนที่ใช่คนที่พร้อมที่จะดูแลคุณอยู่นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะคะมีความเป็นผู้นำสูงมากๆ บางครั้งอาจจะกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจก็ได้ในมุมของเขาอะนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ มาดูต่อ เขาจะมาฮิวใจคุณนะ เจอกันผ่านในเรื่องของการทำงานนะคะ การงาน การให้คำแนะนำปรึกษาในเรื่องงานสลับไปสลับมาเหมือนเขาแก้ไขปัญหาให้ อะไรประมาณนี้แล้วเกิดความสนิทสนม เกิดความผูกพัน ซึ่งตัวคุณอาจจะไปตกหลุมรักเขาก็ได้นะ <laughs> นะแม้ว่าคุณจะกลัวขนาดไหนกับความรักในอดีตอะแต่ด้วยการที่คุณต้องเจอกับคนคนนี้อยู่บ่อยๆอะค่ะเขาอาจจะเป็นแพทย์เป็นหมอนะ <laughs> ที่จะต้องเยียวยารักษาคุณก็ได้นะคะแบบพอคุณเจอเขาบ่อยๆคุณตกหลุมรักเขาในความมีอุดมการณ์ในความมีเสน่ห์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอดูว่าแล้วเป็นยังไงนะคะคนที่จะเข้ามาหรือคนที่คุณเจออยู่ก็ได้นะคะ เพราะรู้สึกว่าคนนี้คลิกกับคุณ นะคะ แต่ว่าในส่วนของเขาเนี่ยนะคะคนคนนี้ค่อนข้าง เน้นในเรื่องงานการงานนะคะถ้าคุณไปตกหลุมรักนะคนคนนี้ยังเน้นในเรื่องของการทำงานนะคะยังไม่ได้แสดงออกมากเนาะแต่ถ้าบางคนนะคะที่คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดกับในเรื่องของความรักมาคุณจะเจอใครสักคนหนึ่งอะที่เข้ามาชดเชยความเจ็บปวดคือแบบมาแทนที่ความเจ็บปวดให้กับคุณนะคะมาเป็นความสุขอะหลังจากที่คุณบอบช้ำแสนสาหัสมาสุดๆแล้วนะคุณอาจจะได้เจอความรักที่ค่อนข้างจะถูกต้อง เป็นความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติต่อกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตแต่งงานกันตามประเพณีไปเลยนะคะ ค่อนข้างดีมากนะ ค่อนข้างดีของคนโสดชาวราศีพฤษภเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้น อยากให้คุณตื่นมาจากความโศกเศร้าเสียใจ แล้ว มารอคอยรับความโชคดีนะคะ ที่เบื้องบนเขากำลังจัดสรรให้ Wheel of Fortune กับ Six of Pentacles นะคะเนี่ยเขากำลังจะประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะ เป็นคู่แท้ของคุณ เป็นคู่ที่จะเข้ามาเพื่อสนับสนุน หรือมาปลดล็อกมาแก้ไขความบอบช้ำปมในใจของคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนเจ้าระเบียบมากๆเขาอาจจะเป็นคนดื้อนะ ดื้อเงียบนะคะ หรือเป็นคนที่มาปราบพยศคุณได้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมาปลดล็อกคุณจริงๆนะ เห็นไหม คนนี้ที่ถูกเอาแบบเชือกมัดมือเอาไว้ค่ะ เหมือนเข้ามาปลดล็อก นะคะ ปมปัญหาชีวิตเรื่องราวที่มันค้างคาอยู่ในใจนะคะ มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ มันเป็นชีวิตใหม่ให้กับคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดกำลังจะโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ กำลังจะเจอคนที่ใช่ หลังจากที่คุณรู้สึกหมดศรัทธากับความรัก รู้สึกแย่อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค และทีนี้เรามาดูกันนะคะ ดวงความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีพฤษภเป็นยังไง สถานะที่ไม่ชัดเจนต้องบอกว่ามันเป็นความรักที่ ปิดเงียบสนิทมากนะคะ ไพ่แปดดาบคือ ไม่ให้ข้อมูลอะไรเล็ดลอดออกมาเลยนะคะ คุณอาจจะคุยอยู่กับคนที่เขาตอนนั้นเขามีปัญหาชีวิตหนักมากนะคะ การงานการเงินติดลบหรือตัวคุณอาจจะเป็นแบบนั้น หรือภายใต้สถานการณ์เหตุการณ์ที่มันไม่พร้อมได้เจอกันแต่ภายใต้เหตุการณ์ของความโชคร้ายนะคะ แล้วความรักก็ไม่เคยเปิดเผยออกมาเลย ทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจ บางท่านถูกกลั่นแกล้งนะคะ ไม่ได้รับความยุติธรรมต่อความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนมีคนแบบ พยายามแกล้งไม่ให้คุณสมหวังอะแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายนะคะ กับความเห็นแก่ตัวของคนรอบข้างแม้กระทั่งกับคนที่คุณคุยด้วย แล้วคุณเหมือนคนที่หัวใจแตกสลายแล้ว บอบช้ำแล้วนะคะ อยู่ต่อก็ไม่ไหวนะคะ จะอยากตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ บางท่านก็อยากจะทำงาน บางท่านก็ อยากจะมีชีวิตใหม่ๆของตัวเอง หรือนึกถึงความเป็นครอบครัวนะคะ ลึกๆคุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากมีคนที่ให้กำลังใจคุณนะคะ คุณอาจจะนึกถึงครอบครัวใหญ่ของคุณอยู่ตลอดเวลาเลย ที่เป็นแรงบันดาลใจอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ย มันยังไม่จบนะคะ แม้ว่าคุณบอกว่าจะตัดสินใจแล้วจากคนคนนี้ คุณจะนิ่ง คุณจะเย็นชาไร้ความรู้สึก ไม่อยากรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ไม่อยากสืบความใดๆทั้งนั้น อยากอยู่กับตัวเองและโปรเทคความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายนะคะ มีเกณฑ์ว่า จะเกิดการเข้าหานะคะ คนที่คุณคุยอยู่ด้วย ที่ไร้การติดต่อที่หายเงียบไปเลย ที่คุณคิดว่าคงไม่มีการติดต่ออะไรกลับมาแล้ว คงไม่มีการพูดคุยสื่อสาร แต่คุณจะเห็นการเดินทางเข้ามาของเขาอะนะคะ ที่มีท่าทีที่มันกระตือรือร้นมากขึ้น แสดงความจริงจังนะคะ หรือคำพูดท่าทีที่มันไม่ต้องอ้อม ไม่ต้องกัก ไม่ต้องให้คุณมาแปลไทยเป็นไทยอะนะคะ อาจจะได้เห็นเข้ามานะคะ การเข้ามาเขาอาจจะผ่านคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ หรือว่า เหมือน อาจจะมีการ แสดงสัจจวาจาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อให้คุณมั่นใจว่าเขาจะซื่อสัตย์กับคุณนะคะ เขาจะรักคุณเพียงคนเดียว หรือเขาจะให้เกียรติต่อคุณอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า บทสรุปเนี่ยเป็นคนที่นั่งถือเหรียญนะ เหรียญหมายถึงความรักก็ได้ หมายถึงสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ก็ได้ แล้วคุณนั่งจับตรงนี้อยู่อ่ะ มันอยู่ในอุ้งมือของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณทำได้สำเร็จอะค่ะ ความรักครั้งนี้นะคะ จุดเริ่มต้นคือยาก ยากมากๆนะคะคุณบอบช้ำ คุณต้องใช้ความอดทนเยอะนะคะ แต่สุดท้ายคือ เขาแพ้ทางความดีของคุณนะคะ แพ้ใจของคุณด้วยนะคะ King of Swords นะคะ คนนี้เป็นคนที่ดื้อมากเลย ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหน เขาดูเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มาแบบ ลืมค่ะ ลืมที่จะ รักษาความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะคะ เป็นคนที่พูดตรงนะคะ ตรงเกินนะคะ บางครั้งแอบเหยียดคุณด้วยนะคะ ไพ่เจ็ดดาบปุ๊บ แอบเหยียดคุณอ่ะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบมั่นใจ ผิดที่ผิดทางหน่อยนะคะ เขามองเนี่ยว่าเขาเก่งที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครเข้าไปขอความช่วยเหลือคือคนที่ไม่เก่งอะไรแบบเนี้ย เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร เขาทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย เขาผ่านไปได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างมั่นใจในจุดที่เขาเป็นนะคะ ก็เลย เหมือนเป็นคนที่พยายามจะแสดงออกในเรื่องของการเป็นผู้นำต่อความรักด้วย เป็นคนที่ชอบควบคุมแฟนนะคะ แล้ว เขาทำยังไงกับคุณนะคะ เขาทำร้ายกับคุณเยอะนะเนี่ย คนเนี้ย แรงมากเลย แต่ก็ขาดคุณไม่ได้นะ <laughs> เขาจะประสบปัญหาบางอย่างในเรื่องของการงานนะคะ เช่นการถูกโกง การถูกหักหลัง นะคะ หรือสะดุดติดขัดไปเลยอะค่ะ พอสะดุดติดขัดปุ๊บ เขาก็จะนำมานั่งคิดทบทวนแล้วว่ามันเป็นเวรกรรมอะไรนะคะ มันเป็นวิบากกรรมอะไร หรือว่าระลึกได้ว่าโอ้ เคยทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ เคยไม่เหลียวแลคุณนะคะ เคยเอาเปรียบคุณนะคะ นั่นเหมือนเริ่มได้เห็นความจริงใจของคุณน่ะ ในวันที่ คนที่อยู่รอบข้างเขาหักหลังเขานะคะทุกคนเป็นความสัมพันธ์แบบปลอมๆนะคะ พอเขาไม่เหลือใครอ่ะ วันหนึ่งมานั่งคิดนะคะ ว่าคุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาที่เขาไม่เคยรักษาเอาไว้นะคะ แล้วอยากจะกลับมานะคะ ทำหน้าที่ของการเป็นคู่รัก แล้วอยากจะเปิดเผย แล้วก็บอกกับอีก อย่างอีกช้อยหนึ่งนะคะ คืออาจจะมีคุณเริ่มจะเปิดใจ อาจจะมีคนแบบเริ่มมาแอลคุณมาจีบคุณอย่างนี้นะคะ เขาก็กลัวว่าจะสูญเสียคุณไป เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องไม่ทำตัวแบบเดิมนิสัยแบบเดิมนะคะ ต้องปรับเปลี่ยนท่าทีทุกอย่างใหม่หมดเลย เพราะฉะนั้นคุณสามารถคุมเกมความรักนี้ได้นะคะเนาะ ก็จะเป็นความรักที่จับต้องได้ชัดเจนมีความสัมพันธ์ระหว่างกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วทีนี้เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของ ดวงความรักนะคะ ของ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงนะคะ ดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ ค่อนข้างสาหัสมากนะคะไพ่แปดดาบคืออาจจะแยกบ้านกันอยู่ อาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือบล็อกการติดต่อสื่อสารคือไม่ได้คุยกันนานมากๆหลายเดือนนะคะ แล้วเหมือนคนคนหนึ่งนะคะ ถูกทิ้งให้จมอยู่กับปัญหา นะคะ กว่าที่จะคลี่คลายได้ก็เหนื่อยมากนะคะ มันเป็นความรักที่ อาจจะแบบทรมานนะคะเหมือนจะเลิกกัน แต่ก็ยังไม่เลิกนะคะ หรืออาจจะมาจากในเรื่องของ การนอกใจก็ได้นะคะ มันมีแต่ความเสียอกเสียใจเสียความรู้สึกมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่เหมือนด้วยเขาพยายามจะรักษาสถานะของความเป็นครอบครัว นะคะ หรือคุณก็ได้นะคะ พยายามที่จะรักษาสถานะของครอบครัว เพราะรู้สึกว่าจริงๆความรักเนี่ยที่มันเป็นแง่ของความรู้สึกระหว่างคุณกับคู่รักอะมันถึงทางตันแล้วนะคะ ความรักมันไปด้วยกันไม่ได้นะคะ มันมีแต่เรื่องราวลบๆนะคะ อยู่ในความทรงจำ แต่ด้วยความเป็นครอบครัว การสิ่งที่ต้องมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ เกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับ ธุรกิจที่มีชื่อร่วมกันก็ได้ ผลประโยชน์ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามเป็นลักษณะของการพยุงรักษาเอาไว้ แต่ว่าใน part ของคนมีคู่นะมันอยู่ด้วยกันแบบปราศจากในเรื่องของความรักแล้วอะค่ะ เพราะรู้สึกเหนื่อยกับคนคนนี้ เขาอาจจะเหนื่อยกับคุณหรือคุณอาจจะเหนื่อยกับเขาก็ได้สลับกันได้หมด แต่ว่าในเรื่องของความรักคือ เหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตอะไลฟ์สไตล์มันเริ่มไม่ตรงกันนะคะ คนนึงเป็นแนวแบบพลังงานแบบลม คนนึงพลังงานแบบไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้วยกันก็ไฟลุกไปเลยค่ะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็คือ เหมือนอดทนน่ะอยู่ในความสัมพันธ์เพื่อ พยุงรักษาความเป็นครอบครัว หน้าที่พ่อแม่ของลูกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ลึกๆคือมันไม่มีความหวานไม่มีความโรแมนติกอะไรนะคะ ค่อนข้างจะตึงๆหน่อยนะคะ ของ part ของคนมีคู่เนาะ มันมาดูซิว่าเป็นยังไง ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่หกไม้เท้า เหมือนมีคนนึงเนี่ยอยากจะออกจากความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยมีรักซ้อนขึ้นมา มีการแอบคุย มีการเจอเป้าหมายใหม่ เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแต่ไม่เปิดเผยแอบคุยนะคะ แต่ก็ออกจากความสัมพันธ์เดิมไม่ได้นะคะ เพราะว่า ติดกับสิ่งที่สร้างมาด้วยกันอาจจะหมายถึงลูกเนาะ ธุรกิจ หน้าตาทางสังคมนะคะ ความจำเป็นอะไรบางอย่างที่ยังยื้อทั้งคู่เอาไว้อะค่ะ แต่ว่าลึกๆในความสัมพันธ์นี้มี มีมือที่3เข้ามาแล้วนะคะ แต่อยู่แบบหลบๆซ่อนๆ ไม่เปิดเผยนะคะ แล้วก็อยู่แบบระแวงกันด้วยนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างตึงมากนะคะ ของคนที่มีคู่เนาะ อย่างไรก็แล้วแต่ตั้งสติให้ดีนะคะ ก็ทุกอย่างอาจจะผ่านไปได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข้อมูลเนาะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนดูดวงนะคะ ศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ พลังแห่งชีวิตนะคะ เปิดสอนเป็นครั้งที่ 21 แล้วนะคะ จะเปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 28 ถึง 29 ตุลาคม 2566 นะคะ สถานที่เรียนก็คืออยู่ที่อาคารพร้อมพันธ์ 3 นะคะ อยู่ใกล้ๆกับยูเนียนมอลล์นะคะ ถนนลาดพร้าวนะคะ ซอยลาดพร้าว 3 เนาะ เดินทางค่อนข้างง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ คลาสนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ ก็ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้ ไม่มีพื้นฐาน ไม่เคยเรียนมาไม่ต้องกังวลนะคะ เราปูใหม่หมดนะคะ และการันตีความรู้ที่เรียนไปเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะคะ เพราะว่าสอนมาเยอะมากๆนะคะ ก็หลายๆท่านก็ เอาไปทำนายนะคะ ที่ต่างประเทศนะคะ หรือเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ก็คือเอาไปสร้างอาชีพกันหมดเลยที่มาเรียนนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันเนาะ สแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดการเรียนหรือว่าจองคิวดูดวงส่วนตัวได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ